เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War Chronicle นะครับ กับผม nutserx อีกแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆ ผมได้ทำการเปลี่ยนตัวละครมาเล่นตัวละครตัวหลักนะครับ คือตัวคลีฟนั่นเองนะครับ หรือว่าอาชีพ tanker ของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าตัวละครสายแท้งนะฮะ ก็ตอนนี้ได้ทำการย้ายตัวมาเป็นตัวคีฟแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการเวลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นการหาของไปด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับเกม Summoners War Chronicle นะครับเราจะต้องเล่นตัวละครหลักทั้งหมดเนี่ย3ตัวกันเลยนะครับ เพื่อจะทำการฟาร์มทรัพยากรให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีน่านะครับออเบียหรือว่าคีฟเองนะครับ ก็จะต้องเล่นให้ทั้งหมดเนี่ยเวล 60 แล้วก็เคลียร์บท 5 ทุกตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเล่นทุกตัวอยู่แล้วนะครับ พอสุดท้ายเนี่ยเราค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเล่นตัวหลักเป็นตัวอะไร แต่ตอนนี้นะครับผมย้ายมาเป็นคีฟแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวละครเนี่ยมันอึดดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละคร deck ของผมเนี่ยหรือว่า monster นะครับ มันค่อนข้างจะเอ็นเอียนไปทางคีฟซะมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับ โจรสลัดน้ำหรือว่าร่มน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของเคียวน้ำนะครับ ก็มีเนาะหรือว่าด้วงน้ำก็ใช้ได้นะครับ ตัวละครหลักๆ แล้วเนี่ยผมขาดในส่วนของแท้งนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเล่นออเบียแล้วมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งก็เลยว่าจะมาลองเล่นคีฟดูนะครับ ว่าจะเข้ามือหรือเปล่านะครับสำหรับ ID นี้เนาะก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับเพื่อนๆว่ามันมีอะไรแจกบ้างนะครับ กิจกรรมแรกก็คือนะครับไปขี่ลูกเป็ดกันเถอะนะฮะก็คือการทำ quest นะครับทั้งหมดเนี่ย3วันนะครับ แล้วเมื่อเราทำการทำภารกิจครบ 15 ภารกิจนะครับ เราจะได้นี่เลยนะครับ เรือลูกเป็ดนั่นเองนะครับ มันก็จะเป็นเรือเป็ดแบบนี้แหละครับ ให้เราขี่กันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเรือลูกเป็ดกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง ก็เรือลูกเป็ดนะครับ จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะจะเป็นเป็ดน้อยสีเทานะครับ แล้วก็รอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่อย่างนี้นะครับ รอยกลางอากาศนั่นเองนะครับ ความเร็วพาหนะนะครับบวก 10%นะครับ แล้วก็มีเป็ดอันนี้นะ จะเป็นกิจกรรมที่แล้วนะครับ อันนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ จะเป็นเป็ดอันนี้แทนนะครับ ก็สามารถที่จะทำ quest แล้วก็รับได้ฟรีๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เกมใจดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ กิจกรรมต่อมานะครับคำขอพรนักระบำเวหานะครับ คือกิจกรรมนี้นะครับ มันจะอารมณ์คล้ายๆกับกิจกรรมของจินน้ำนั่นเองนะครับ คืออะไรนะครับ คือเราสามารถที่จะเล่นปิงโกนั่นเองนะครับ เล่นปิงโกเนี่ยเราจะสามารถได้เศษพวกนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเนาะ รับขนมซองพยอนนะครับ1ชิ้นทุกครั้งจะเคลียร์วิธีการเติบโตและโถง essence นะครับ ก็คล้ายๆกับจินเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดเราเก็บเนี่ยครบ 20 ครั้งนะครับ เราจะได้ในส่วนของตัวละครระบำเวหาไปเลยนะครับ หรือว่าพัดลมนั่นเองนะฮะ ก็ตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เอามาปั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูทรัพยากรเราด้วยนะฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับวิธีหานะครับวิธีหาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับจินน้ำนั่นเองนะครับก็คือ1เลยนะครับนี่เลย login นะครับแล้วก็เคลียร์ความท้าทายรายวันนะครับแล้วก็เคลียร์วิถีเติบโตนะครับห้องโถง essence เคลียร์กองกำลังนะครับโรง arena ก็หลักๆแล้วนะครับก็คือเราจะต้องทำในส่วนของภารกิจคล้ายๆจินน้ำเลยเอาง่ายๆเลยแล้วกันเนาะแล้วก็เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตรงนี้เนี่ยมันยังคูณ2ใช่ไหมครับแต่นะครับเพื่อนๆเราต้องไปโฟกัสตรงนี้ด้วยนะครับก็คือ1เลยนะครับ Premium Pass นั่นเองนะครับเมื่อเราทำการซื้อ Premium Pass แล้วนะครับเราจะสามารถที่จะคูณได้นะครับไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถคูณในกิจกรรมบางกิจกรรมได้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบว่าถ้าเกิดเป็นการซื้อ Premium Pass เนี่ยนะครับหรือว่า Summoner Pass เนี่ยนะครับเขาจะทำการคูณกิจกรรมหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วผมว่าน่าจะคูณนะครับน่าจะคูณเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคูณหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้คูณ2คูณ2เนี่ยน่าจะใช่นะครับก็ Battle Pass จะหมดแล้วนะครับ Summoner Pass จะหมดแล้วก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับใครที่จะซื้อ Summoner Pass นะครับเรามีร้านเติมเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆเลยนะครับก็คือ Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมมือถือราคาถูกใครอยากเติมเกม Summoners War Chronicle ถูกๆนะครับลดไปถึง 50% เลยทีเดียวถ้าเกิดเป็นราคาสูงสุดนะครับก็สามารถติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกชื่อช่อง nutserx ไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเติมนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ300กว่าๆใช่ไหมก็ถ้าเกิดเติมก็เหลือแบบไม่ถึง300อารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับกลไกการตลาดนะครับโอเคนะครับก็ถ้าเกิดทำการเติมแล้วอาจจะได้คูณ2นะผมว่าน่าจะได้คูณ2นะครับเมื่อเราทำการลงเหมือนจินน้ำใช่ไหมเราก็จะได้ในส่วนของเศษตรงนี้มานะครับผมเรียกว่าหอยนะกันนะครับผมเรียกว่าเหมือนแบบมันเป็นหินดอกไม้อะไรแล้วกันนะครับก็ทำการกดไปใช่ไหมครับ10หอยนะครับหรือว่า10ดอกไม้เนี่ยเราจะได้ทำการสุ่ม1ครั้งใช่ไหม เมื่อเราทำการสุ่มแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเก็บครบ20นะครับผมมองว่าน่าจะประมาณสัก1 2 3 4 5ประมาณสัก3 4 5รอบนะครับหมายถึงว่า3 4 5ตู้นะครับเราก็จะได้ในส่วนของตัวละครพัดลมแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่เนาะนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆท้าทายหอคอยสู่สวรรค์นะครับหอคอยอันนี้นะครับก็ทำการรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปไต่กันด้วยนะครับก็กิจกรรมเหมือนเดิมเลยนะครับถึงสูงสุดชั้นที่200นะครับเราก็สามารถที่จะไปรับของรางวัลได้นะครับหลักๆแล้วเนี่ยไอเหรียญโทเค็นอันนี้นะครับสำคัญมากๆเลยนะฮะก็อย่าลืมไปรับกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหลักๆก็จะเป็นกิจกรรมที่แจกมากกว่านะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะครับหลักๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็ไปเน้นกันที่กิจกรรมเก่านะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็ตู้ใหม่นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ก็สามารถเปิดได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากข้ามก็สามารถข้ามได้เลยนะฮะในจุดๆนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่องผมไว้ด้วยละกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมา stream บ่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาทำการลงคลิปวิดีโอบ่อยๆนะครับ ก็มารีวิวสั้นๆ ให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมใหม่เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ Battle Pass มันจะหมดแล้วใช่ไหมครับสำหรับ Premium Pass ใน shop ใช่ไหมเมื่อทำการซื้อ Pass Summoner หรือว่า Premium หรือว่า Battle Pass เนี่ยนะครับเราจะได้ตัวละครใหม่แล้วนะครับ ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยตู้มันจะเป็นในส่วนของตัวนี้อยู่ใช่ไหมนะครับราชินีน้ำแข็งใช่ปะถ้าเกิดตอนที่มันเปลี่ยนอีกประมาณ 2 วัน 3 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเราจะได้ในส่วนของตัวละครใหม่แล้วนะครับก็คือตัวนี้นั่นเอง เราจะได้ในส่วนของอัศวินเวทมนต์แล้วนะครับเพื่อนๆก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับไปดูคลิปวิดีโอที่แล้วผมก็ได้นะครับผมได้ทำการรีวิวตัวละครตัวนี้ไปแล้วนะครับก็เพื่อนๆลองสังเกตดูไหมครับว่า meta เนี้ยมันเป็น meta น้ำใช่ไหมตอนนี้นะครับมันอยู่ดีๆมันเป็นธาตุลมมาใช่ไหมครับเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะเหมือนมันจะเอามาแก้ทางหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปหรือว่าบทวิเคราะห์ของตัวของผมเองนะครับของช่องผมเองนะก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับตอนนี้ meta น้ำมันกำลังมาใช่ไหมรู้สึกว่าตอนนี้ patch อะอยู่ดีมันเป็นธาตุลมใช่ไหมเหมือนมันจะเอามาแก้ทางหรือเปล่านะครับก็ใครที่จะปั้นน้ำก็ลองพักไว้ก่อนนะครับรอดูท่าทีก่อนนะครับว่าธาตุลมมันมาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดมันมาแสดงว่าข้อสังเกตหรือสันนิษฐานผมเป็นจริงก็คือมันเอาธาตุลมมาแก้ meta น้ำนั่นเองนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ปั้นธาตุน้ำอยู่นะฮะสำหรับวันนี้ก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ nutserx แล้วก็เกม Summoners War Chronicle นะครับวันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้ด้วยแล้วกันฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย